ครับเพื่อนๆครับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับตอนนี้อยู่กับเต็นท์รถปภพยิ่งรวยเต็นท์รถมือสองขายรถด้วยความจริงใจนะครับวันนี้มานั่งอยู่บน Nissan Teana สีเทาปี สองพันเก้า เครื่อง สองจุดห้า นะครับตัวนี้ก็เป็นตัวท็อปสุดหลังคาเป็นหลังคาซันรูฟนะผมบอกได้เลยภายในสภาพป้ายแดงกิฟเลย ใครมาคือผมกล้าพูดได้คำเดียวครับว่าต้องจบมากๆจอมีสองจอให้เรียบร้อยนะครับจอล่างเชื่อมต่อบลูทูธนะครับจอบนนี่เป็นเอ่อเป็น Android นะเนี่ยครับมีครบหมดเลยโอ้โหแต่ภายในผมบอกได้เลยว่ามันป้ายแดงจริงอ่ะมันสภาพคือ โอ้โหป้ายแดงอ่ะเอาง่ายๆอ่ะใครมาดูคือจบเบาะไฟฟ้าปรับ memory พร้อมหมดม่านหลังไฟฟ้าครบนะครับกุญแจเป็นกุญแจรีโมทเปิดปิดประตูระบบสัมผัสใช้งานได้ครบผมเหยียบปุ๊บผมสตาร์ทเลยผมกดเลยทีเดียวติด นะครับติดไม่ว่านะคุณรู้ไหมว่าเครื่องนิ่งนิ่งโคตรโคตรเลยผมใช้คำนี้เลยอ่ะโหและแอร์หนาวมากเลยอ่ะเดี๋ยวก่อนนะผมปรับแอร์ แอร์เป็นระบบดิจิตอลนะครับเนี่ยครับใช้หมุนปรับเอาได้เลยนะครับนี่อ๋อจอเป็นจอ Android เลยเนี่ยครับ บอกเรื่องการใช้รถอะไรแล้วก็มีเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ โอเคปะเดี๋ยวมาดูกันนะครับเดี๋ยวผม ลองขับให้เพื่อนๆได้เห็นกันเลยนะโอ้แต่สวยมากครับใครมาจบกล้องหลังพร้อมเนี่ยครับเข้าเกียร์ปุ๊บถอยทันทีนะครับเข้าเดินหน้าปุ๊บเดินหน้าทันทีแล้วคุณดูนะเวลาถอยมันเท่มากเลยมันให้เราเห็นตัวรถด้วยนะเนี่ย นะคนเรามีซันรูฟมันก็ขึ้นเนี่ยเราเห็นเลยว่าซันรูฟแล้วก็เห็นด้านหลังครบหมดนะโอเคครับไปเดี๋ยวผมเข้า test ตัวรถให้ดูกันเลยนะครับ เลี้ยวสุดนะครับอันนี้เลี้ยวสุดนะสุดไม่มีดังครับนี่ครับอ่าตอนนี้ลูกน้องก็มาทำความสะอาดรถกันอยู่นะครับรถเข้ามากันเยอะครับนะครับตอนนี้นะครับ เลี้ยวนะครับนี่ถอย มีกล้องถอยเรียบร้อยโอเคเลยครับอ่าโอ้เครื่องนิ่งมากครับนิ่งถึงนิ่งนิ่งเงียบมากเลยอ่ะ โอ้คันนี้แนะนำเลยครับใครมาจบแน่นอนครับนี่และมีตัวไมค์เมยอยู่ด้านบนครบหมดนะครับ โอ้โห ขับดีมากนุ่มมากครับนะครับ Teana มีมาหลายคันนะสีดำ อีกตัวหนึ่งตัวนี้ก็จะเป็นภายในเป็นสปอร์ตนะครับ โอ้โห อืมนิ่มเลยอะครับนะค่อยๆนะผมค่อยๆบรรจงเหยียบลงไปนะตัวนี้เครื่อง สองพันห้าร้อย ไม่ต้องไปกดเยอะครับนิดเดียวครับเนี่ยครับปล่อยมือได้เลยครับโอ้ถือว่าโอเคมากครับอัตราการเร่งไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วนะครับ มาแบบโอ้โหเต็มแล้วก็ขับดีเนี่ยครับสุดนะ โอ้โหสุดนี่ไม่มีดังเลยครับอ่ะเดี๋ยวสุดขวาให้ดูสุดขวาละมาสุดซ้ายต่อนะครับสุดซ้ายต่อ โอ้โหดูดิครับช่วงล่างช่วงล่าง โอ้โหแทบจะบอกว่า ไร้เสียงเลยดีกว่านะครับแต่ด้วยความเป็นสภาพมือสองนะอันนี้คือการ test นะครับผมก็บอกถ่ายทอดให้ฟังตามตามรถเลยนะนะครับแต่รถทุกคันผมขายตามสภาพหมดนะครับแต่ก่อนที่เราจะขายเราต้อง test เนี่ยครับแล้วก็ให้ลูกค้าได้เห็นเนี่ยครับดูครับเครื่อง สองพันห้าร้อย นะโอ้โห ถือว่าโอเคครับผ่านแน่นอนครับนะครับโอ้ใครสนใจก็เดี๋ยวติดต่อผ่านทางน้องเซลได้นะตัวนี้เป็นตัวสีเทานะครับตัวท็อปสุดในรุ่นนะครับโอเคนะครับขอบคุณเพื่อนๆสำหรับการติดตามและกราบขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะครับส่วนตัวนี้มันจะเป็นที่บอกนะครับว่าใช้ยังไงอะไรแบบนี้แต่ผมดู YouTube ได้ Netflix ได้นะครับเชื่อมต่อเข้าไปเลยนะผมถือว่าโอเคมากครับเชื่อมต่อ Wi-Fi ที่มือถือแล้วเข้าไปได้เลยนะโอเคมากเลยครับนะครับขอบคุณเพื่อนสำหรับการติดตามและกราบขอบคุณลูกค้าทุกท่านครับสำหรับคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่ผมเองประพบยิ่งรวยแนะนำเลยรถสวยทั้งภายในและภายนอกนะครับภายในผมพูดได้คำเดียวครับตามหลัก Teana เนี่ยมันจะต้องเป็นรอยแตกอะไรนะแต่อันนี้ไร้ที่ติครับสวยมากๆทั้งแผงข้างทั้งอะไรด้วยเดี๋ยวผมวิดีโอให้ดูภายในอีกทีหนึ่งนะครับโอเคครับขอบคุณเพื่อนสำหรับการติดตามครับสวัสดีครับ